ประเทศที่มีพรมแดนติดต่อกับไทย เขมร พม่า และจีน เรียกเต็มๆ ว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว วันนี้แม่อังจะมาให้คำแนะนำกับ 7 ข้อควรรู้ก่อนที่จะไป สปป.ลาวนะคะ ก่อนที่จะไป สปป.ลาวกับ 7 ข้อที่ควรจะรู้ก่อนเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้แม่อังหน่อย วันนี้มาก่อนเวลานะคะ มาก่อนเวลา 4 นาที สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user อากาศทางเหนือ แม่อังอยู่จังหวัดพะเยานะคะ อากาศทางเหนือก็ยังเย็นอยู่นะคะทุกคนคะ ก็ยังต้องใส่เสื้อแขนยาวเนาะ ยังต้องใส่เสื้อแขนยาว และเวลานอนแม่อังก็ยังต้องใส่ถุงเท้า <laughs> ใส่ถุงเท้านอนนะคะ เพราะถือว่าเป็นคนขี้หนาวค่ะ เป็นคนขี้หนาว สวัสดีค่ะ ช่างชา สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ ช่างชา สบายดีเนาะ นะ เจ็ดข้อควรรู้ก่อนไปประเทศลาวค่ะ เจ็ดข้อควรรู้ก่อนไปประเทศลาวนะคะ กฎเกณฑ์ข้อบังคับนะ ฝั่งของประเทศลาว ซึ่งจริงๆ ก็ไม่ไกลจากบ้านเราเนาะนะ พี่น้องบ้านเราเนาะ ถือว่าเป็นพี่น้องนะคะ พี่น้องชาวลาว แล้วก็ติด